เทศบาลเมืองสตูล มีพื้นที่ 6.8 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 23,419 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 20 ชุมชน ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบสูงกลางเมือง และราบต่ำลงสู่ชายฝั่งทะเลอันดามัน
เทศบาลเมืองสตูลบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองสตูลน่าอยู่ เชิดชูวัฒนธรรม ก้าวนำการศึกษา ปวงประชาเป็นมิตร เศรษฐกิจรุ่งเรือง ประตูเมืองชายแดน การประชุมประจำเดือนประธานชุมชน ประธานอสม.เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการรับฟังความคิดเห็น และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เทศบาลเมืองสตูลจัดให้มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสะท้อนปัญหาความเดือดร้อน และตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน พร้อมกับการแจ้งข้อมูลข่าวสารด้านต่างๆให้ชุมชนได้รับทราบ โดยมีจุดมุ่งหมายให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับ ตั้งแต่ระดับบริหารจนถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ให้บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว ลดขั้นตอน และระยะเวลาการปฏิบัติงาน ส่งผลให้เกิดความประทับใจ และเกิดความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการ การประชุมประจำเดือนประธานชุมชน ประธานอสม.ดำเนินการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ โดยมีการประชุมประจำเดือนจำนวน 9 ครั้ง งดการประชุม 3 ครั้ง ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2563 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โครงการส่งเสริมพหุภาคีการพัฒนาชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ และมีความโดดเด่น ในการสร้างจิตสำนึกและการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชน เกิดความตระหนักถึงการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาในชุมชน และให้ความสำคัญกับประชาชนในท้องถิ่น ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหาในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กรภาครัฐ ผลการดำเนินงานของโครงการทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจในการคัดแยกขยะต้นทางในชุมชนทั้ง 20 ชุมชนอย่างจริงจัง เกิดธนาคารขยะในชุมชนเพิ่มขึ้น 4 แห่ง อาทิเช่น ธนาคารขยะชุมชนห้องสมุด ธนาคารขยะชุมชนบ้านโคกพยอม ธนาคารขยะชุมชนบ้านหัวทาง และธนาคารขยะชุมชนทุ่งเฉลิมตะวันออก มีตลาดปลอดโฟม 100% จำนวน 1 แห่ง คือตลาดสดเทศบาลเมืองสตูล จากการดำเนินโครงการส่งผลให้เทศบาลเมืองสตูลได้รับรางวัลเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนยอดเยี่ยมระดับประเทศ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ปีพุทธศักราช 2563 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2562 รางวัลองค์กรที่มีการจัดทำข้อมูลปริมาณก๊าซเรือนกระจก ภายใต้โครงการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อ 19 กันยายน พุทธศักราช 2562 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย การดำเนินโครงการส่งเสริมพหุภาคี การพัฒนาชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม ได้แก่การมีส่วนร่วมของประชาชนด้านเศรษฐกิจ เกิดการสร้างรายได้จากการคัดแยกขยะรีไซเคิลและขยะอินทรีย์ ลดรายจ่ายจากการปลูกพืชผักสวนครัว โดยใช้ปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพ ที่ผลิตขึ้นเองจากขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ด้านสิ่งแวดล้อม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากการรณรงค์งดใช้โฟมและถุงพลาสติก ทำให้สำนักงานปลอดโฟม โรงเรียนปลอดโฟม สนามกีฬาปลอดโฟม ตลาดสดปลอดโฟม ส่งเสริมการใช้ถุงผ้า มุ่งสู่เป้าหมายสังคมคาร์บอนต่ำ ลดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองสตูล และชมรมกีฬาต่างๆในเขตเทศบาล สามารถส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ต่อยอดการเป็นนักกีฬาอาชีพแก่ผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี เทศบาลเมืองสตูล ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคด้วยการออกกำลังกาย จึงได้มีการจัดตั้งชมรมเพื่อสุขภาพขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ดังนี้ ชมรมแอโรบิกเพื่อสุขภาพ ชมรมว่ายน้ำ ชมรมลีลาศ ชมรมโยคะ ชมรมแบดมินตัน และชมรมอื่นๆอีกกว่า 20 ชมรม รวมลานกีฬาพร้อมอุปกรณ์ออกกำลังกายครบถ้วนทั้ง 3 เขต 3 มุมเมือง เพื่อรองรับผู้ชื่นชอบการออกกำลังกาย และเป็นสื่อกลางให้คำปรึกษา ส่งเสริม สนับสนุนอันจะนำไปสู่การเป็นเมืองแห่งการออกกำลังกาย อีกทั้งสร้างความสามัคคี ความอบอุ่นของครอบครัว และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการดังกล่าวดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และบรรลุวัตถุประสงค์ โครงการสตูลสปอร์ตคอมเพล็กซ์เป็นมากกว่าสนามกีฬา เป็นความปรารถนาของประชาชนทุกกลุ่มวัย รวมถึงประชาชนผู้ด้อยโอกาสที่จะได้เข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ